อืมเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ย โอ้ยตายตาย กระต่ายนะเดี๋ยว โอ้ยมันดิ้นดื้อดะดื้อดะอยู่ โอ้ยคือห่อนเถอะล่ะ คือบ่ลวกบ่เดี๋ยวเดี๋ยว อืม คือสิกินนมอิ่มไหมโอ้ยท้อง <laughs> ท้องใหญ่ว่าสัน แต่ตัวนี้นะเมื่อไม่ไม่แน่ใจว่าตัวนี้หรือเปล่าเมื่อเช้ามันออกมา ดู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  โอ้ยกินนมจะอิ่มเลยเด้อ <laughs> ท้องเต็มเลยป่องป่องเลย หลับเลย มานอนนี่เด้อลูกนอนนี่เด้อ มันจะสีอุ่น นี่เราดู เดี๋ยวเราเอาให้ดู ขยับกันได้นะ ไอ้นี่นะค่ะ เดี๋ยว อ่ะมันห่วงลูกมัน ดูนะ ถ่ายเห็นไหม
อืม
ดูไหม อันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังบ่ละลูกยัง เด็กกินนมบ่น่ะไหนอีกตัวหนึ่งอ่ะ
อุ้ย
เอ้า
อืมมีกี่ตัว
มันมีสี่ตัว
เอา
เออนี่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 ตัวนึง นี่ตัวนึง
เอาทำไมทำไมขนมันเยอะจังอะ
ไม่ไม่ขนแม่มันได้กินนมไหมไม่รู้อะท้องเหี่ยวเชียว โอ้ย
งั้นแม่มันเอาขนออกอะ
เออได้กินนมหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวดู เดี๋ยวดูท้องก่อน
อุ้ย
โอ้ยตัวนี้ท้องเหี่ยวมากเลยเว้ย จะได้ล่ะ โอ้ย เอาเอาอยู่หันละเดี๋ยวมือแรงมาเบิ่งอีก อันนี้น่ะท้องเหี่ยวมากเลย ดูดู ดูดิ้นคลุกคลุก อืมจะได้กินนมบ่